ค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาพาพี่น้องมาอัปเดตนะคะ มาเบิ่งรถภายในร้านในอู่ของเราเด้อค่ะเด้อ เอาหวัดดีค่ะป๋าเฮ็ดหยังนี่
ขุดร้อง
กลร้องติ
คนร้อง
อย่ากลไปไกลร้องตัวเองเด้อเจ้า
ขุดร้อง
<laughs> เดี๋ยวมันสิมีปัญหาเดะกลไปไกลร่องเจ้าของอะ
ขุดร้อง ขุดร้อง
ทำร่องน้ำนะคะ
อืม
เฮ็ดร่องน้ำ
ขุดร้องน้ำ
ให้น้ำไหลสะดวกนะคะเด้อ
ให้น้ำไหล เออ ให้น้ำไหล ให้น้ำไหล
ให้น้ำไหลสะดวกเพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ
อืมหน้า
พี่น้องนะ
หน้าแรงมันก็ตื่นเขินหน้าฝนมันก็ขุดออก
ค่ะ อ่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถภายในบ้านของเรานะคะ
เอา
มีตัวใดแหน่ค่ะป๋า
กะ
อ่ะนำนำมาเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง
นะครับ มีให้พี่ให้น้องนะครับ ได้พิจารณานำกันนะครับกะมีตัวร้อยสิบห้า
ค่ะ
นะครับร้อยสิบห้าตัวเสียสังลุยตอนนี้มีน้ำกันสามขั้นเด้อครับเด้อนะครับ ตัวแจ่มเหลืองไม่อยู่น้ำกันหนึ่งขั้นนะครับกะบอกพี่บอกน้องก้อนนะครับกะบอกเก้าเราแกล้งนะครับกับพี่น้องผู้เป็นลูกค้าผู้ไปหามาแวผู้ลางคนก็ถามไทยกันเขามาว่านะครับรถโกตุกราคาคือจังส่งตึงแท้
อืมทั้งสูงแท้ติ
เออคือสูงแท้นะครับ บอกพี่บอกน้องไว้นะที่นี่นะครับ
ค่ะ <laughs>
พี่น้องรถของโกตุกที่นำเขานะครับบรวนแต่นะครับเป็นรถที่คัดเกรดนะครับ เป็นรถที่คัดเกรดมาเรียบร้อย โกตุกคัดมาด้วยสองตามองกล้องสองเบียงปากว่าเป็นของโกตุกเองนะครับกะบ่แม่นซื้อทรงเดชนะครับ
ค่ะ
แพงคือโกตุกก้าวไว้เบื้องต้นเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ แม่นแพงโกตุกกะซื้อนะครับ ขอให้มักนะครับ พี่น้องนะครับกะพี่น้องให้มาเบิงมาสัมผัสมาลองขับสะก่อนจังเว้าว่าถือคือแพงจังมาเว้ากันครับพี่น้องนะครับกะรถที่นำเขาของอู่โกตุกเจริญยนต์นี่คือโกตุกได้คัดเกรดนะครับ
จ้าเข้ามา เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเนาะ
เกรดก็คือก็บ่ได้ไปเปรียบเทียบกับตัวไม่ไม่บักนาตึกนาห่างเพิ่นนะครับกะเขาเปรียบเทียบอยู่ที่ตรงรุ่นของร้อยสิบห้าส่วนโกตุกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของร้อยสิบห้าโกตุกที่ส่วนใหญ่สิขายรถเพื่อเป็นเพื่อนเกษตรกรนะครับ
เออ เออ อะ
ให้กับพี่น้องเกษตรกร
เกษตรกรบ้านเรานะคะ
นะครับก็คือคัดเกรดร้อยสิบห้าให้พี่น้องนะครับ เป็นตัวเสียสังลุยจังสี่ราคาก็คือสิเป็นเงาตามโตจักหน่อยนะครับ ผู้ใดอยากได้รถงามๆไปใส่ไปสอยนะครับก็
รถพร้อมใช้นะคะ
จังร้อยสิบห้าจังสี่นะครับการันตีให้เลยว่ารถจะออกจากโกตุกเจริญยนต์นี่โกตุกคัดมาแล้วนะครับบ่ได้เห็นแก่
พร้อมใช้ อืม ประมาณนี้นะคะเด้อ
ว่ารถราคาถูกนะครับบ่เห็นแก่ราคาถูกบ่เห็นแก่อ่ากำขี่เบี้ยกำไรสิได้หน่อยได้หลายนะครับ แต่ว่าซื้อเพราะใจรักนะครับ ซื้อเพราะใจมักเป็นการส่วนตัวนะครับก็คัดมาแล้ว
ค่ะโอ๊ย
จังบอกให้พี่น้องได้ฮู้แจ้งเห็นชัดตามนี่นะพี่น้องนะ
ค่ะ
นะครับก็คือรถอาจจะราคาตึงไปจังน้อย แต่ว่าการันตีนะครับ คุณภาพ
แวะมาคุยกันได้นะคะเนาะ
นะครับ แวะมาคุยกันนะครับโกตุกเป็นผู้เปิดนะครับ พี่น้องมาเป็นผู้ปิดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันขึ้นตรงอยู่กับนะครับความพอใจกับผู้ซื้อและผู้ขายทั้งสองฝ่ายนะครับ
อ้าว
พี่น้องมาคุยกัน
พุ่นพี่น้องเพิ่นไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
นะครับอืมพระเจ้าไปเก็บเงิน
เห็ดระโงกออกแล้วเด้อพี่น้องเด
ย้ายนี่ว่าหันคือก้ลับ
อ
กลับไปว่าหันกลับออกมาอีกแล้วนะครับเฮ็ดออกหลายบ่แก่
<laughs> แสดงว่าเพิ่นได้ มันก็สิมีอยู่แหล้ว แต่ว่าฉันบ่ได้ไปล่ะค่ะ
เออแม่นอยู่ดอกเจ้า
<laughs> ฉันก็ลัดซื้อนำเพิ่นนี่ล่ะ
<laughs> เอา นะครับสั่งความเข้าใจกับพี่กับน้องไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวจังมาบอกกันอีกเดี๋ยวกดทุกคนขุดล้องยังมาแล้วนะครับขุด
ค่ะ ไปขุดร้องต่อเด้อค่ะเด้อ
ขุดล้องต่อก่อนโอเคครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แวะมาคุยกันนะคะ